ครับก็เดินทางมาถึงสนามบินเชียงรายเรียบร้อยแล้วนะครับเพียง หนึ่งชั่วโมงนิดๆจากสนามบินสุวรรณภูมิครับ ก็มาถึงสนามบินเชียงรายท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงครับ เมื่อกี้ถ้าเกิดใครเห็นคลิป จะมีสนามบิน อีกอันหนึ่งนะครับเป็นสนามบินเก่า ชื่อสนามบินแม่กรครับ เมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง หรือ สามสิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับ ผมมาเชียงราย ครั้งแรกของชีวิต ตอนนั้นการบินไทย เพิ่งเปิด ไฟลต์บิน ระหว่างกรุงเทพเชียงรายบินด้วยเครื่อง British Aerospace หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งสี่หกอะไรเนี่ย สักร้อยที่นั่งครับถ้าผมจำไม่ผิด ตอนนั้นคุณผมมากับคุณแม่ครับซึ่งมา ดูที่บินในจังหวัดเชียงราย ก็เครื่องบินมันก็ลงจอดที่สนามบินในเมืองนะครับเพราะว่า เป็นเครื่องเล็กเป็นเครื่องบินเล็กนะครับและบินด้วยสี่เครื่องยนต์นะครับ ก็เห็นแล้วก็เป็นความทรงจำนะครับเพราะว่าสนามบินแม่ฟ้าหลวงเนี่ย เป็นสนามบินใหม่ครับสนามบินเก่าสนามบิน แม่กรเนี่ยก็จะอยู่ในเมืองเลยนะครับอยู่ทางเข้าเมืองเลย ครับตอนนี้ก็ ไม่รู้ว่าใช้งานอะไรบ้างหรือเปล่านะครับ ก็ดีใจที่ได้กลับมาเชียงรายอีกครั้งในวันนี้ครับ
ท่านผู้โดยสารคะสายการบินไทยสมายล์ได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขณะนี้เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบเจ็ดนาที เพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณานั่งประจำที่พร้อมรัดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อย ท่านสามารถเปิ ใช้งานเครื่องมือสื่อสารอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ในช่วงเวลานี้ค่ะ โปรดระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะพร้อมทั้งตรวจเอกสารการเดินทางและสัมภาระของท่านให้ครบถ้วนก่อนลงจากเครื่องด้วยค่ะ สายการบินไทยสมายล์กัปตันสุรพงษ์นักบินผู้ช่วยปราชญพงษ์และลูกเรือทุกคนขอขอบพระคุณทุกท่านที่เลือกใช้บริการของเรา และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับท่านอีกในเที่ยวบินต่อไป สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสายการบินไทยสมายล์เส้นทางการบินราคาบัตรโดยสารและรายการโปรโมชั่นล่าสุด ท่านสามารถเข้าชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยสมายล์แอร์ ดอท คอม ศูนย์บริการลูกค้า ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด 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 หรือ หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง และที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ ท่านผู้โดยสารคะเมื่อเครื่องบินจอดสนิทแล้วขอให้ผู้โดยสารทุกท่านยังคงนั่งประจำที่ พนักงานต้อนรับจะเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการลงจากเครื่องให้ท่าน ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านโปรดรอสักครู่และขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอขอบพระคุณในความร่วมมือค่ะ Ladies and gentlemen, we have now landed at Mae Fah Luang Mae Fah Luang Chiang Rai International Airport. The time is twenty minutes past two o'clock in the afternoon. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened. You may use mobile phone and electric devices at this period. Please handle hand things slowly and carefully and be aware of falling items. Please make sure that you take all of your belongings with you. Thai Smile Airways. Captain Surapong, First Officer Prachya Pong and your cabin crew would like to thank you for flying with us, and we look forward to seeing you again soon. For more information and offer, please log on at w w w dot thaismile. My service center zero two one one eight double eight double eight or one one eight one and Autolight. Ladies and gentlemen, after aircraft complete stop, gradually disembark will restart. Please crew. We do apologize for any inconvenience. Thank you for your cooperation.
ไลออนแอร์หนึ่งลำจอดอยู่ครับ ไลออนแอร์นี้เขาบินลงสนามบินดอนเมืองนะฮะลงสนามบินดอนเมือง ส่วนไทยสมายล์เนี่ยก็ลงที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ เลือกบินได้ ใครใกล้ที่ไหน อยู่แถวไหนทำธุระที่ไหนบ้านใกล้ที่ไหนก็ลงสนามบินนั้นครับ
เครื่องค่ะ ขณะนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสารเลขที่นั่ง สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบสาม ลงจากเครื่องบินเป็นลำดับแรกค่ะ Gentlemen, we have snack at room service on this flight.
ไทยสมาย ล์เขาน่ารักนะ ครับเขาไม่ได้เสิร์ฟใน
Please grab one before leaving the aircraft.
เครื่องบินนะครับ เพราะว่าช่วงโควิดอะไรเงี้ย ครับ แต่ว่าเขาจะให้อาหารว่าง
Passengers sitting on row number thirty-one to thirty-three, you are advised to disembark the aircraft.
ถือไปทาน ตอนลงจากเครื่องบินนะฮะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่ครับแฟนรายการ เขาเอาของว่างให้ฮะนี่ฮะ เข้าสู่สนามบินเชียงรายแล้วนะครับ มาเที่ยวกันได้ครับไม่ต้องกลัวโควิดฮะสบายๆ สวยดีนะครับสนามบินเชียงรายเห็นเครื่องบิน ปกติที่สนามบินเชียงรายเนี่ยเขาก็จะมี ผู้สูงอายุนะครับมาเล่นดนตรีพื้นเมืองให้กับ ผู้โดยสารเป็นการต้อนรับครับผม กระเป๋าครับกระเป๋า ครับก็มาถึงสนามบินเชียงรายนะครับ เรียบร้อยนะครับขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับสวัสดีครับ